สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำผึ้งมะนาวกระเทียมสำหรับบรรเทาอาการไอเจ็บคอตำรับภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณ เมนูเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ที่เลือกสรรมาสำหรับช่วง COVID สิบเก้า นี้นะคะ Hi guys, today we're gonna show you honey, lime and garlic cough syrup recipe, an ancient homemade remedy. A selected immunity boosting recipe for this COVID nineteen period. Not to miss my next videos, please subscribe or just press at my channel for other immune system boosting recipe. Thank you. เพื่อไม่ให้พลาดเมนูถัดๆไป ช่วยกดติดตามหรือกดที่ช่อง เพื่อดูเมนูสุขภาพอื่นๆ และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Very simple ingredients starting from honey, lime and garlic. Why garlic known as having antimicrobial and antibacterial properties. Lime works as natural disinfection on bacteria in your throat, and honey can provide warm, soothing sensation. ขณะที่กระเทียมเป็นที่ทราบกันว่ามีคุณสมบัติต่อต้านจุลินทรีย์และแบคทีเรีย มะนาวจะทำหน้าที่กำจัดเชื้อแบคทีเรียในลำคอ และน้ำผึ้งก็ช่วยให้ชุ่มคอลดอาการเจ็บคอได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ Let's start the process. เราเริ่มจากการหั่นมะนาวออกเป็นชิ้นๆ และสับกระเทียมให้ละเอียด จากนั้นบีบน้ำมะนาว และนำน้ำมะนาวกับกระเทียมสับมาผสมกับน้ำผึ้ง Squeeze lime to get lime juice. Then mix lime juice, garlic and honey together. ได้มาแล้วนะคะ น้ำผึ้งมะนาวกระเทียมสำหรับลดอาการเจ็บคอ เมนูเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ที่เลือกสรรมาสำหรับช่วง COVID สิบเก้า นี้นะคะ Here we go. Honey, lime and garlic cough syrup. A selected immunity boosting recipe for this COVID nineteen period. You can also add some warm water to the syrup for sore throat soothing. เพื่อนๆสามารถเติมน้ำอุ่นลงไปในส่วนผสม เพื่อดื่มบรรเทาอาการเจ็บคอได้นะคะ เพื่อนๆลองทำทานวันละ สองสาม ครั้ง ครั้งละประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือทำเป็นน้ำอุ่นจิบบ่อยๆ ก็จะช่วยให้ชุ่มคอ ลดอาการหวัด ไอเจ็บคอได้นะคะ ขอให้มีความสุขกับเมนูนี้ และมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Just take the syrup two or three times a day, about a tablespoon each time, to relieve cough, or often sip the warm juice for sore throat soothing. Just try to do it yourself, enjoy and be healthy. Thank you for your watching. Have a nice day. Bye. สวัสดีค่ะ.